สวัสดีครับ เมนูง่ายๆทำได้ที่บ้านวันนี้นะครับ ผมกับแม่บ้านไม่ได้อยู่ในครัวครับ แต่จะชักชวนเพื่อนๆมาเที่ยวชมร้านขนมของพวกเราครับ ใช่ครับ นี่คือร้านขนมโตเกียวครับ และนี่เลยครับ ผมที่โบกมืออยู่นะครับตาเกียวนะครับ ฝันใจเด็กๆในหมู่บ้านครับ ส่วนด้านหลังที่โบกมืออยู่คือป้าแป้งนะครับ มือโตเกียวขวัญใจเด็กๆเช่นกันครับ ขนมของที่ร้านนี้นะครับ เริ่มต้นเพียงชิ้นละห้าบาทเองครับเพื่อนๆครับ แล้วแต่ชอบใจหน้าไหนนะครับ เรามีไส้ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆครับ ส่วนถ้าเป็นชิ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะถูกใจคนทำงานหรือวัยนักศึกษาครับ อย่างหน้านี้นะครับ เป็นน้ำพริกเผาผสมกับทูน่านะครับ ใครชอบยังไงก็จัดไปตามที่ชอบเลยครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กตัวน้อยๆนี่นะครับ ก็ต้องโอ้โห ชิ้นจัมโบ้แบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับ เหลือเชื่อมากๆครับว่าชิ้นใหญ่ๆนี่นะครับ จะเป็นขวัญใจเด็กตัวน้อยๆกันทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ ส่วนแป้งนี่นะครับ เราผสมกันสดๆต่อหน้าลูกค้าเลยนะครับ ได้แป้งสดใหม่นะครับ กระทะต่อกระทะเลยครับ นี่ครับป้าแป้งทำการคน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 แบบนี้นะครับ พอได้เมื่อไหร่เราก็จัดการขึ้นกระทะใหม่ๆสดๆเลยครับ ต่างคนก็ต่างชอบไส้ชอบหน้าไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ อย่างหน้านี้นะครับ หน้าพิซซ่าไก่หยองลูกเกดนี่นะครับ เป็นที่นิยมมากๆครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่โอ้โห ต้องขายทุกวันครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นไส้หวาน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 นะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็นี่เลยครับ นูเทลล่าฝอยทองนะครับราดด้วยซอสช็อกโกแลตชั้นดีครับเพื่อนๆ โอ้โห ไส้นี้ก็ขายทุกวันเหมือนเช่นกันครับ และนี่ครับ นี่เป็นไส้ยำสลายปูอัดครับ ออกแนวญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหน่อยก็เป็นที่นิยมเช่นกันครับ แต่เมนูที่ถูกใจผู้ใหญ่ผู้ปกครองนี่เลยครับ ไข่นกดาวครับ เริ่มต้นที่ชุดละ ยี่สิบห้า บาทครับเพื่อนๆ เอาละครับ วันนี้ผมชักชวนเพื่อนๆมาเที่ยวชมร้านขนมพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ ใครที่แวะมาเที่ยวภูเก็ต อย่าลืมแวะมาทักทายกันนะครับ โอกาสหน้าเราพบกันในเมนูง่ายๆทำได้ที่บ้านนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ